สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับดาวอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง ห้าหกหกห้า mi นะคะ ก่อนไปรับชมคลิปนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ดาวด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของดาวนะคะ วันนี้นะคะดาวก็จะมาสอนวิธีการปรับขนาดฟอนต์นะคะ ในมือถือระบบ Android นะคะ นี่เพื่อนๆเห็นตัวหนังสือของดาวไหมคะ ซึ่งมันเล็กมากๆเลยนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่มีคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ที่บ้านนะคะ ที่มองแล้วอาจจะไม่ค่อยเห็นนะคะ คือตัวหนังสือมันเล็กอะค่ะเพื่อนๆ ก็สามารถเอาวิธีนี้นะคะ ไปตั้งค่ากับมือถือของท่านได้เลยนะคะ จะทำยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ จากนั้นให้มองหาคำว่าการแสดงผลและความสว่างนะคะ ติ๊กเข้าไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ ติ๊กเข้าไปที่คำว่าแบบอักษรและขนาดการแสดงผลค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของระบบนะคะ ที่ให้เรานะคะ ปรับความใหญ่ขึ้นของฟอนต์ในมือถือของเราได้นะคะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะสามารถที่จะปรับได้ขนาดที่แบบว่าใหญ่ที่สุดเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าบางทีคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ที่บ้านนะคะ อาจจะไม่ชอบตัวเล็กๆอะค่ะเพื่อนๆ ซึ่งถ้าเป็นเราอย่างเนี้ยเราก็ไม่น่ามีปัญหานะคะ แต่คุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องการตัวหนังสือที่แบบใหญ่พิเศษนะคะ นอกจากขนาดอักษรนะคะ เราก็ยังสามารถ ปรับขนาดการแสดงผลในมือถือของเราได้ด้วยนะคะ ซึ่งมันก็จะใหญ่ขึ้นมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเอาแบบให้แบบใหญ่ใหญ่ขึ้นให้เพื่อนๆดูนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ยังสามารถปรับความหนาของข้อความได้อีกด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนนะคะ เราจะแบ็กกลับนะคะ โอ้โหเพื่อนๆ แบบใหญ่จริงๆค่ะ ไหนลองเข้า Facebook สิ โอ้ ฟอนต์นี่จะใหญ่มากๆเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออลิสา
ซึ่งมันก็เหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่อยู่ที่บ้านนะคะ ที่ท่านแบบว่าชอบตัวหนังสือใหญ่ๆนะคะ แต่ถ้าสำหรับเราก็อาจจะปรับเล็กลงมากว่านี้ได้นะคะ ซึ่งดาวก็จะปรับให้มันเล็กลงอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าอันนี้มันดูแบบใหญ่ไปนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเข้าไปที่แบบอักษรและขนาดการแสดงเหมือนเดิมค่ะ เราจะให้มันอยู่ที่ประมาณสัก สักใหญ่ก็พอค่ะ แล้วก็ขนาดการแสดงผมก็เอาน่าจะมาตรฐานค่ะ ตัวหนาเราไม่เอานะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ของดาว นี่อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ็กกลับลองดูนะคะว่ามันจะนี่ขนาดที่ดาวโอเคก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการปรับขนาดของฟอนต์นะคะในมือถือระบบ Android นะคะ บางรุ่นอาจจะเขียนข้อความที่ไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ ติดขัดปัญหาตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวดาวก็จะเข้าไปช่วยแก้ปัญหาให้อีกทีนึง แต่ว่ามือถือที่ดาวใช้อยู่นี้ก็เป็นของ vivo นะคะ ระบบก็น่าจะคล้ายๆกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้ดาวก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ